สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 9 มีนาคม 2563 ค่ะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดเอาไว้สำหรับเตรียมส่งวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ผึ่งลมอยู่ เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วยุ่งก็จะกลับด้านนะคะ ให้คุณนายตื่นสายอีกฝั่งหนึ่งให้โดนลมนะคะ จะได้แห้งสนิท สีสวยๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆท่านไหนที่สั่งซื้อแล้วนะคะ ก็เตรียมที่ปลูกเอาไว้ได้เลยนะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ถึงแล้ว ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ LINE ID Hello Test Test เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ แบบนี้เรียกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แบบนี้เรียกแหวนเพชรค่ะ แล้วก็แบบนี้เรียกจัมโบ้นะคะ น่ารักมากๆเลย ถ้าเป็นคุณนายตื่นสายนะคะ ชุดเล็ก 125 กิ่ง ตัดให้ 40 สีค่ะ 350 บาทรวมค่าส่งนะคะ ชุดใหญ่ 100 สีค่ะ 300 กิ่ง 750 บาทรวมค่าส่งค่ะ ถ้าต้องการให้แยกสีให้เราตัดให้สีละ 10 กิ่งนะคะ 10 กิ่ง 20 บาท ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาท 100 สีก็จัดไปเลย 1,000 กิ่ง 2,000 บาทนะคะ ค่าส่งต่างหาก นี่ สวยๆ โอเค วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ